อุ่นทำอะไรคะ ฮัลโหล
แข็งได้ระดับหนึ่ง
โดโด โอ้ป้า
<laughs> อื้อหืออุ่นซ่อมเองเหรอลูกซ่อมซ่อมบ้านใครคะ
บ้านป้าเอง
จ้าใครซ่อมให้ป้า หึใครทำลูก
พังแล้ว
มันพังแล้วใครทำพังนะ
พัง
ตาแก่เหรอลูกเหรอ
เทพัง
แก่ทำพังอุ่นต้องซ่อมให้เหรอคะ
ใช่
อุ่นซ่อมให้
ป้า
โอ้ยลำบากแย่เลย หึ ตาเสร็จแล้ว
เค
หืมจ้ะ
จะตาเสร็จแล้ว
จ้ะ อุ่นซ่อมเสร็จหรือยังคะ หืม
เอาอ๋อ อ๋ออ๋อ
หืม ไหนมันพังอีกแล้วเหรอลูกเหรอคะ
เก
อืม
ทางอุ่น
แก่ทำพัง
เก เก
เหรอ
ทาง
แก่พัง ใครซ่อม วาย